100ชั้นมันเรื่องจิบๆไม่ต้องเตรียมตัวก็ผ่านได้ สวัสดีครับผมสตาร์จาก SC for Life นะครับวันนี้จะพาไปเที่ยว100ชั้นนะครับผมด้วยตัวธนูจริงๆมันเป็นคลิปวิดีโอที่อยากจะทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลงทีนึงก็ fail นะไม่ว่าจะเป็นเน็ตตัดบ้างเป็นเกมหลุดบ้างนะครับสำหรับของสนใส่ก็ใส่ไปเท่านี้นะครับผมก็โชว์กันอย่างรวดเร็วสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปกันแบบไม่ปั๊มนะครับพยายามไม่ปั๊มให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียใจนะครับถ้าหากเราไปแล้วเราไม่ได้การ์ดบอสกลับมาเราก็เลยจะตั้งกฎขึ้นมานะครับว่าถ้าหากว่าเราล้มขึ้นมาเราเลิก เราจะได้ไม่ต้องแบบลงทุนเยอะใช่ไหมในการลง100ชั้นเพราะปกติแล้วของข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจากการ์ดบอส โอเคของประมาณนี้ stat ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลง100ชั้นกันเลยดีกว่าครับ สำหรับใครไม่เคยมาลง100ชั้นนะครับแนะนำว่าพอเป็นคลาส3แล้วเนี่ยเมื่อเราเริ่มจะสู้มอนได้บ้างเนี่ยให้เริ่มลงนะครับเอาดีๆเลยก็วนลงทุก7วันนะครับสาเหตุก็คือที่นี่มันเป็น dungeon ส่วนตัวเราสามารถมาฟาร์มการ์ดใบหนึ่งได้นะครับซึ่งราคาของมันเนี่ยเป็นล้านเลยประเด็นคือไอ้มอนตัวนี้เนี่ยมันไม่เก่งด้วยนะครับมันแบบจิ๊บจิ๊บอะเฉยๆอะเพราะฉะนั้นเลเวลต่ำๆก็สามารถมา solo ได้นะครับส่วนในวันนี้ สายธนูเราก็เอา Arrow Storm มานะครับบรรยากาศในการเล่นก็จะประมาณนี้ครับคือก็เดินยิงมอนเคลียร์ไปทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของชั้นรองเนี่ยผมจะไม่โชว์นะครับเพราะ footage มันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเราจะตัดเป็นห้องบอสอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็จะเป็นห้องที่คนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยมันอ่อนแอนะครับส่วนตัวเลข 26,000 เนี่ยไม่ใช่เลยครับผม French Bomb ไงมันเป็นระยะใกล้มันสะท้อนนะครับ มอนตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็ตัวของมันเนี่ยอยู่ชั้นแค่ชั้น5เองไปไม่ไกลนะครับ เนี่ยตะกี้ถ้ายิงโพละมาปุ๊บได้การ์ดมันมานะครับรวยฮะ เรียกได้ว่าสบายๆครับสำหรับชั้นนี้เป็นต้นไปนะครับจะเป็นเหมือน demo ให้ดูแล้วกันว่าเวลาลง100ชั้นเนี่ยสำหรับสายธนูที่ก๊อป Arrow Storm มานะครับเขาล่าบอสกันยังไงสำหรับวิธีการล่าบอสเนี่ยเรียกได้ว่าของแรงไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเลยมันแค่ทำให้เรายิงไวขึ้นแค่นั้นเองแต่วิธีการล่าบอสเนี่ยสำหรับ SC สายธนู คือการยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับชั้นนี้ก็คือจะไม่มีการเร่งให้ดูนะครับจะเป็นตัวอย่างให้ดูและเดี๋ยวชั้นอื่นๆเดี๋ยวค่อยเร่งนะครับ โอเค concept ก็คือการเดินเข้าหาบอสนะครับแล้วก็ยิงไปทีนึงแล้วเดินถอยมานะครับ หรือเราจะผสม backslide ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของ Arrow Storm เนี่ยไม่มี ACD นะมีแต่ cooldown ยิงโป๊ะถอยนะครับจะใช้ French Bomb Urgent Escape ก็ได้หรือ Backslide ก็ยังได้นะครับ เนี่ยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยนะครับบอสจะไม่รู้ว่าเรายิงจากตรงไหนนะ คือถ้ามันเป็นแบบทั่วไปมันก็วิ่งแล้วไงแต่นี้มันวิ่งไม่ได้นะครับอันนี้ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับบอสก็จะไม่ตีเราแล้วบอสเนี่ยก็จะไม่ใช้ skill ใส่เราด้วยนะครับ ก็พยายามอย่าพลาดแล้วกันครับก็ยิงยิงแล้วถอยถอยอย่างนี้แหละ นี่นะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมไอเทมหนักๆแรงแพงๆเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ไอเทมที่ทำให้ยิงแรงมันแค่ประหยัดเวลาเรามากขึ้นนะ ก็เรายิงแรงขึ้นไง เราก็ยิงน้อยครั้งลงใช่ไหมฮะ แบบนี้วิธีเล่นแบบนี้เราก็ไม่ต้องปั๊มยาแพงๆ ไม่ต้องมียา buff นะครับแน่เรียบร้อยครับ โอเค ตั้งแต่ชั้นนี้ไปต้นไปขออนุญาตเร่งนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกันหมดนะ มันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนธนูธาตุแล้วก็การเตรียมตัวนะครับ สำหรับตัวของมายาเนี่ยกับฟิโอนี่ใช้ธนูไฟทั้งคู่นะครับ ก็ง่ายเลย แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ทำได้คือใส่เสื้ออีวิดุนะครับ เราจะได้ไม่ติดแข็งแบบนี้นะครับ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยเป็นไรนะ เพราะฟิโอนี่มันตีเบาอ่ะ เราก็โดนๆนิดนึงเราก็หายนะครับ ต่อมาเป็นเด็กนะครับผม ตัวเด็กนี่ก็เรียกได้ว่าสบายๆเหมือนกันครับ มีเงื่อนไขเดียว คือถ้ามัน AG up เนี่ยให้เราเดินหนีก่อนนะครับ ระหว่างที่ AG up เนี่ยฟรีมันคูณ 3 เราจะยิงมันไม่โดนนะ ก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับ ก็ต้องรออดทนนะครับสำหรับสิ่งที่เด็กเนี่ยเก่งที่สุดนะครับ จะเป็น Water Ball แต่ถ้าเราเล่นวิธีนี้นะฮะ มันจะไม่โดนเลยนะ เพราะว่าถ้ามันไล่เมื่อไหร่เราก็ถอยถอยถอยออกนอกหน้าจอไง มันก็จะยิงเราไม่ได้นะครับ วิธีล่าบอสแบบนี้นี่เรียกได้ว่าทำได้เฉพาะใน100ชั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น map ทั่วไปบอสวิ่งไปแล้วครับ ยิงก็ถอยอย่างเงี้ย หายไปแล้วครับ บอสจะวิ่งหนีเลย ก็เป็นสูตรในการล่าบอสไปนะครับ ชั้นนี้ครับ Moonlight นี่ถ้าเป็นสายเวทนี่ปวดหัวไปแล้วนะครับ มันมี Dispel มันมี Fireball นะครับ ประเด็นคือมันเป็นธาตุไฟไง ธาตุไฟนี่คือสายเวทจะลำบากนะครับ เพราะว่าเวทมนต์คู่ใจก็คงเป็น Meteor เหมือนเดิมนะครับ แต่สายธนูก็สบายๆครับ ยิงๆที่นี้ถอยๆอย่างนี้นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ ยังเกลือกับการล่าบอสไม่หายนะครับ ก็จะมาต่อที่ White Lady นะครับ White Lady นี่เรียกได้ว่าจริงๆแล้วผมเตรียมตัวมาไม่ดีนะครับ คือถ้าเตรียมตัวมาดีกว่านี้เนี่ย เราจะพกถังสีที่เอาไว้ขุดด้วยนะครับ พอดีว่า White Lady เนี่ยมันซ่อนตัวได้ไง พอมันซ่อนตัวเนี่ยเรายิงมันไม่ได้นะครับ ก็อาศัยยิงลูกน้องไปให้มันโดนบอสเหมือนกันนะ เพราะว่า Arrow Storm เนี่ยเวลายิงตัวบอสที่หายตัวอยู่เนี่ยครับยังโดนอยู่นะ ครับ โดยรวมก็เหมือนเดิมครับ ยิงๆถอยๆยิงๆถอยๆเหมือนเดิม ผ่านจาก White Lady นะครับ ก็จะเป็นบอสเต่า เต่านี่การ์ดนี่ของดีมากนะครับ เรียกได้ว่าเราต้องติดไม้ติดมือสักใบหนึ่งนะครับสำหรับเต่านี่จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใกล้เนี่ยอันตรายมากนะครับ เพราะว่ามันจะทุบเราหมดทั้งตัวเลยนะ มันจะแตกหมดเลยนะครับ แต่กรณีนี้เราก็เป็นธนูไง ก็รักษาระยะห่างนะครับ ยิงๆถอยๆยิงๆถอยๆนะ อย่าลืมนะครับว่าเรามีทั้ง Fence Bomb มีทั้ง Urgent Escape นะครับ บวกกับ Backslide ด้วย ส่วนเทคนิคในการลากที่แคบแบบนี้นะครับ สมมุติเราถอยๆไปปุ๊บเจอลูกน้องที่เราไม่อยากสู้ด้วยนะครับ เราก็ Fence Bomb ครับ แล้วก็ย้อนสวนบอสได้เลยครับ Fence Bomb บวกกับ Backslide นะ สไลด์เลยมาเลยครับ ตัวบอสมันจะตามตัวปลอมนะครับ แล้วก็เราก็จะ backslide ไปที่ปลอดภัยได้สบายๆนะฮะ ชั้นนี้ครับสามูขึ้นชื่อเรื่องท่าตีระยะไกลของมันนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น skill นะน่าจะเป็น Soul Destroyer นะครับแต่เวลาโดนมันโดนเป็นหมู่ไงมันโดนทีแบบหมดตัวเลยนะครับเขาเรียกว่าท่าซามูนะครับเรียกง่ายๆนะไอ้ท่านี้เนี่ยมันไกลมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับแต่เราเป็นธนูแล้วยิงถอยยิงถอยอย่างเงี้ยมันไม่มีทางเลยนะ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ไล่นะครับแบบนี้ไม่เห็นนะครับ ก็สบายครับยิงถอยยิงถอยนี่เราอาจจะมีกับดักมาให้มันยืนเฉยๆด้วยนะครับ บอสพวกนี้ติด Urgent Escape เหมือนกันนะมันติด Ankle Snare ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มันจะติดไม่นานหรอกแต่ว่าอย่างน้อยก็ทำให้บอสหยุดเดินนะครับเราก็มีเวลาไปเคลียร์มอนไปตีบอสทีหลังนะครับ นี่ครับพามาดูตัวบอส ผู้น่าสงสารนะครับโอชิริสนะครับ เรียกได้ว่าเป็นบอสที่ขี้เหงานะครับอยู่ในพีระมิดนะครับไม่มีใครขึ้นไปล่าเขาเลยนะ สงสารครับนี่เรียกได้ว่าถ้าหากว่าอยากจะตีบอสเนี่ยขึ้นพีระมิดไปนี่อาจจะเจอนะอาจจะเจอให้เราเล่นได้นะครับ ตะกี้พลาดนะครับผมที่เห็นเป็นจูนะอันนั้นคือเกือบตายอยู่นะอารมณ์แบบแซวมากใช่ไหมยิงจูใส่นะครับ เนี่ยพอเราตั้งตัวได้ก็ธรรมดาครับยิงถอยๆนะเหมือนเดิม เนี่ย ต่อไปนี้เป็นชั้นส่วนใหญ่นะครับถ้าหากว่าเราเจอบอสที่เลือดเยอะๆนะครับหรือต้องยิงนานๆเนี่ยแนะนำว่าให้เราเคลียร์ทางชั้นก่อนนะครับเราค่อยมาสู้กับบอสอย่างเดียวนะเราจะได้สบายๆนะครับไม่ต้องติดมอนนะครับ เรียกได้ว่าป้องกันความผิดพลาดนะครับ โอเคแล้วก็มาชั้นนี้นะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นบอสที่ง่ายที่สุดใน100ชั้นนี้นะครับเพราะว่าเจ้าอมรลาเนี่ยมันไม่เดินนะครับมันไม่เดินหาเรานะ แถมระยะการโจมตีกับไล่ skill เนี่ยมันไม่ถึงเราอีกต่างหากนะครับก็จะกลายเป็นอย่างที่เห็นเลยครับคือยืนยิง Arrow Storm เนี่ยจนมันตายนะครับแต่ว่าชั้นนี้ไม่ได้มี MVP ตัวเดียวนะครับชั้นนี้เนี่ยมี MVP 2 ตัวมันมีอีกตัวหนึ่งคือตัวของฟาโล ซึ่งแล้วแต่นะครับบางทีก็เจอฟาโลก่อนนะครับบางทีก็เจออมรลาก่อน ในครั้งนี้คือเจออมรลาก่อนนะครับก็ทำการสลับธนูแล้วก็ไปไล่ยิงมันต่อครับ ต่อมาเป็นชั้นของเจ้างูนะครับ Evil Snake Lord นะครับชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรครับอย่าลืมแค่ว่าตัว Evil Snake Lord เนี่ยเป็นวิญญาณเพราะฉะนั้นเราห้ามเอาธนูธรรมดาไปยิงมันนะครับ เราต้องเอาธนูที่มันเป็นธาตุไปยิงมันอย่างน้อยหรือเป็นธนูวิญญาณได้จะดีมากนะครับ นอกนั้นที่เรียนรู้จากความผิดพลาดได้ก็จะมีการฟอสนะครับที่ควรจะหาใส่เพราะว่าตัวงูเนี่ยมันฟอสเราเป็นหมื่นเหมือนกันนะ ถ้าหากเราโดนเข้าไปแล้วโดนตีซ้ำอาจจะมีดับได้นะครับ โอเคมาถึงชั้นแก้แค้นนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยในสายเวทก็ล้มชั้นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าก็อันตรายแหละครับ แต่ว่าถ้าเราค่อยๆเล็มไปแบบนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับเซเนียนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็เจอกับดับเบิลเบเกอร์ก่อน ซึ่งแนะนำว่าให้เราลากเซเนียเนี่ยทิ้งก่อนนะครับ แล้วค่อยไปฆ่าดับเบิลเกเกอร์ แล้วเคลียร์ทั้งห้อง แล้วสุดท้ายค่อยไปฆ่าเซเนียตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามอนแลบเนี่ยมันเป็นพวกคลาสหนึ่งก็จริงนะ แต่มันก็เก่งอยู่นะครับ ระดับหนึ่งสำหรับเราที่ไม่ one hit มันเนี่ย นะส่วนดับเบิลเกเกอร์นี่ไม่เก่งนะครับ ยิงแป๊บเดียวก็ตายนะ ก็เดินสลับหน้าสลับหลังมุดหนีบ้างอะไรบ้างนะครับวนๆไป จากนั้นก็เคลียร์ทั้งห้องเลยนะครับแล้วค่อยมายุ่งกับเซเนียทีหลังเลย ถ้าหากว่าเราไม่พลาดเราสติดีนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ตัวเซเนียไม่มี skill ระยะไกลอะไรที่เราต้องปวดหัวนะ ต่อมาชั้นอาร์ทอกนะครับเรียกได้ว่าอาร์ทอกเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่ามันน่ารำคาญ เพราะว่าตัวอาร์ทอกเนี่ยมันมี buff อันนึงครับ ชื่อว่า Defense Up ไอ้ Defense Up เนี่ยมันถึกมากนะครับ จากเรายิงได้แบบ 4-5 หมื่นใช่ไหม เรายิงมันเหลือแค่ 7,000 เองฮะ อย่างนี้ไม่ได้นะ มันช้ามากเลย กว่าจะยิงมันตายนี่เปลืองเปลืองมากๆนะครับ แล้ว SP เราก็มันจะหมดนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือรอให้ Defense Up มันหมดนะครับ ส่วนวิธีการดูว่า Defense Up มันหมดหรือยังก็ง่ายเลยครับ ถ้าหากว่ามันมี Defense อยู่เนี่ยมันจะเดินช้ามาก แต่ถ้าหากว่ามันเดินเร็วเมื่อไหร่นั่นแหละครับ อันนั้นคือ Defense Up หมดแล้ว เรายิงได้เลยครับ ชั้น Orc Hero นะครับ Orc Lord ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าตัว Orc Hero เนี่ยไม่เก่งเลยแต่ Orc Lord เนี่ยมันมี Earthquake ใช่ไหมแต่ Earthquake ของมันก็ไม่แรงอ่ะมันสามารถทนได้อยู่นะครับ แต่ในรวมเราก็ไม่ค่อยโดนอยู่แล้วใช่ไหมก็สบายๆครับ โอเค พอมาถึงชั้นนี้นะครับ ก็จะมีบอฟเมตกับ Dark Lord ถามว่า 2 ตัวนี้เก่งไหมก็เก่งอยู่นะครับ มันก็เป็น MVP ที่มีพลังโจมตีมีความแรงแล้วก็มีความน่ากลัวอยู่นะครับสำหรับยุคนี้นะสำหรับ Shadow ธนูที่เขาเล่นดีๆเนี่ยมันก็จะสบายๆนะครับ คือไม่ค่อยโดนเลยอ่ะเพราะว่าเรารักษาระยะห่างได้ไง เพราะเรามีตั้ง Backslide มี Fence Bomb แล้วก็มีตัวของ Urgent Escape ที่มีไว้หนีท่าพวกนี้ได้อย่างสบายนะ เราก็เลยจะตั้งกฎขึ้นมานะครับว่าถ้าหากว่าเราล้มขึ้นมาเราเลิก เย็บผมมาไกลเกินกว่าที่ผมจะเลิกแล้วครับ เราก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อสู้กับบาฟอร์เมตใหม่นะ ซึ่งเราพลาดเนี่ยตะกี้เราพลาดแค่นิดเดียวครับ จริงๆการลงทุนซื้อ Token of Six Feet มาเนี่ยมัน หนักแล้วผมว่าหนักแล้วงานนี้ตัว Token of Six Feet เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมในดัน100ชั้นถ้าเรามาคนเดียวแบบนี้ ก็ติดไว้ก็ดีครับเผื่อตัดสินใจจะลุกขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเรายังอยากจะเล่นอยู่เราอยากจะดันขึ้นไปสูงๆนะครับก็บางทีอาจจะมีพลาดแบบนี้แหละเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ล้นก็บ่อยๆหรอกแบบนี้ แต่ตอนนี้คือผมต้องการจะรู้ไงว่าเราสามารถไปถึงชั้นไหนได้นะครับเอาเป็นว่า challenge ของผมเนี่ยมันจบที่ชั้นนี้แล้วกันครับสรุปก็คือมาแบบไม่ปั๊มนะครับสามารถเล่นได้ถึงชั้นที่75นะถ้าเราระวังตัวมากกว่านี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับแต่อันนี้คือพลาดไปหน่อยนะครับและพลาดหลายทีด้วยประเด็น แล้วเราก็มาถึงชั้นของ e f i t นะครับผมบอสไฟซึ่งตัวบอสไฟเนี่ยชั้นนี้ไม่มีลูกน้องนะก็มีแต่ตัว MVP นะครับให้เราสู้ แต่ปัญหาเนี่ยคือลองไปยิงจิ้มๆดูแล้วเนี่ยยิงไม่โดนนะครับตัวค่าฮิตผมขาดไป 40 เปอร์นะถ้าผมจะสู้กับบอสตัวนี้เนี่ยผมคงต้องมีการปั๊มยาขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้คือจะเลยข้อตกลงแล้ว ก็ต้องกด Almighty นะครับแล้วก็หยิบยาไทยแลนด์มานะครับแต่ว่าเราเต็มตัวไม่เสร็จไงบอสมันเข้ามาตีเราก่อนนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาแล้วไปเตรียมตัวที่อื่นกัน สำหรับค่าฮิต 40 หน่วยที่หายไปเนี่ย ก็จะมี Almighty นะครับ แล้วก็ตัวของยาไทแอนที่จะเพิ่มค่าฮิตเยอะมากเลยนะ อันนี้ จากนั้นก็เป็นยาพวกกันธาตุไฟกันอะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวยาเขียวนะครับ ป้องกันมึน เพราะว่าตัวอีฟิตเนี่ยมันมี Dragon Howling ด้วยนะครับทำให้เรามึนได้ นะครับ แล้วเราก็สู้ step เดิมนะครับ ยิงๆถอยๆเหมือนเดิม การเล่นแบบนี้จะต้องใจเย็นนะครับ แล้วก็มีสติมากนะครับ ไม่งั้นจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะ โอเคสำหรับการลง100ชั้นครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของของแล้วครับ มันเป็นเรื่องของความอดทนมากกว่า ถ้าเราเล่นเราไม่พลาดนะครับ เราแทบจะไม่โดนอะไรเลยนะครับ ผมก็คงจะแก้ตัวใหม่นะครับ ครั้งหน้าสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามนะครับผม ถ้าหากคิดว่าช anel นี้ดีงามนะครับ ก็อย่าลืมรบกวนนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ